ผมทัศนาผลสุดครับชื่อเล่นชื่ออาร์ต ทำนาทำไร่ครับประมาณ50ไร่ครับไร่ก็จะมีข้าวโพดมีถั่ว มีมันสำปะหลัง
การทำนาทำไร่อย่างเงี้ยพี่จะแบ่งฤดูการทำเป็นยังไงบ้างครับทำเนี่ย
สลับกันครับคนละเดือนกันครับนาปังนาปี
แบบไหนเป็นนา ก็
93 คัมบินครับ
ครับพี่
เคยขับ70ครับมันปรับปรุงจากรุ่นเก่ามาครับให้ดีขึ้นครับก็น่าจะสะดวกสบายขึ้นครับ
ดีขึ้นไหม
รับจ้างด้วยครับช่วงนี้จะเป็นถั่ว แล้วก็อีกสัก2 เดือนก็จะเป็นข้าวนาปังแล้วก็ช่วงเดือนกันยาตุลาจะเป็นข้าวโพดส่วนใหญ่จะดูจากทางไอ้ YouTube ก่อนนะครับศึกษาข้อมูลก่อนแล้วก็เพิ่งปรึกษาเซลล์ครับทางไลน์ครับ
ทางไลน์ใช่ไหมครับทำไมพี่ถึงตัดสินใจเป็นตัว 93 ตัวนี้ครับ
เป็นตัวกลางๆครับน่าจะเหมาะกับการใช้งานของเรา
ขับรถเกี่ยวจะมานานหรือยัง
น่าจะ10 ปีได้ครับ
ในการซื้อครั้งเนี้ยพี่ตัดสินใจนานไหม
ไม่นานเท่าไหร่ครับมาตัดสินใจเอาปีนี้คือมันน้อยลงครับก็เคยถามเซลล์อยู่ครับ ปี2 ปีแล้วครับ
พี่มีสินค้าอื่นนอกจากรถเกี่ยวไหม
ก็มีรถไถ
รถไถใช่ไหมรถไถเป็นรุ่นไหนครับ
ครับ L4018 6-7 ปีนะปกติครับแต่ก็ยังไม่ค่อยซ่อมเท่าไหร่ครับเหมาะทุกสภาพอะครับที่นาที่ไร่ก็คุ้มนะครับส่งจริงมั่นใจได้ชัวร์ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์ครับ
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์